โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะอิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ติจีวรานิ
อิวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
อานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าไตรจีวร
ซึ่งผ้าไตรจีวร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้าไตรจีวร
ซึ่งผ้าไตรจีวร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครับของเครื่องที่เป็นหวานเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุอายกจบอธิษฐานถวายได้เลยนะ
อธิษฐานลูก อธิษฐาน สาธุสาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข สาธุพอยังลูก อ่ะแม่แม่ไปขอไปถ่ายไปถ่ายกับลูกไป
ไปตั้งใจกรวดน้ำนะ
แม่กวดน้ำแม่เอาลูกสาวให้ลูกสาวเขาถ่ายคลิป แม่กวดเขาถ่ายคลิป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง สัพพะติเอติตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาติเรสนิจังวุธาปัจจายโน ยะตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังอะรังด้วยบารมีพ่อโตขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความเจริญต้องการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงทุกประการมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขนะเจริญพร
อ่า
น้ำติดใต้ต้นไม้ข้างๆนะโยมนะใส่น้ำกลับไปด้วยนะ
สาธุ